คุณหมอเข้ามาแทรกแซงนี้ตำรวจพูดเองหรือเปล่าคะคุณแม่
พูดเองกับคุณแม่
นะถ้าไปดูในโพสต์นะมีมารเขาเรียกเป็นอุปสรรคเรื่องเล็กๆเหล่านี้ก็คือน่าจะเคลียร์กันเองมากกว่า
พี่ยุงครับพอดีว่าผมอยากให้พี่ยุงวิเคราะห์ข่าวคุณหมอพรทิพย์หน่อยครับ
ครับ อืมเป็นกระแสดราม่าตอนนี้ข่าวจากไหนฮะ
จากไทยรัฐทีวีครับ
ขออนุญาตไทยรัฐทีวีนะครับเดี๋ยวขอวิเคราะห์ข่าวนี้ไปด้วยกันนะครับหัวข้อข่าวนี้ครับรู้แล้วคนบงการถอดหมอพรทิพย์คดีแตงโมใครบงการไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูด้วยกัน
นั่น
ตอนนี้สังคมไทยรับรู้ร่วมกันนะคะว่าคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยไม่ต้องการแล้วนะคะไม่ต้องการให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในวงโคจรของคดีคุณแตงโมแล้ว
คือเรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมา
ครับ
ค่ะ
ยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจเลย
ใช่โดยเฉพาะท่านนี้ค่ะ
อ่า ครับ
ต้นเรื่องท่านนี้เข้ามายุ่งในคดีนี้ได้ยังไง
แม่ไปขอ
สองหมวกค่ะหมวกแรกเนี่ยแม่ไปขอแบบส่วนตัว
อืม อ่า
บอกว่าให้ท่านเนี่ยเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ในการผ่าชันสูตรศพรอบสอง
ครับ
อันนี้ถ้าคุณแม่จะถอนถอนได้เลยค่ะ
อืม
หมวกที่สองคุณหญิงเข้ามาในฐานะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา หมวกนี้
อืม
เข้ามาทั้งคณะ
ครับ
เข้ามาทั้งคณะกรรมาธิการเพราะฉะนั้นแม่บอกว่าก็อยากให้ถอนไปทั้งคณะแต่จริงเป้าใหญ่คือคุณหญิงหมอนั่นแหละ
อืม
คุณหญิงหมอนั่นแหละค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณหญิงหมอโพสต์ เฟซบุ๊ก นะ
ครับ
ท่านบอกว่าอ๋อ รู้แล้วใครอยู่เบื้องหลัง ใครอยู่เบื้องหลังที่ให้แม่ออกมาพูดแบบนี้
อืม
ที่ให้แม่ออกมาพูดว่าคุณหญิงหมอเนี่ยไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจ
ขอเล่าให้พี่น้องฟังก่อนคุณแม่เนี่ยยื่นขอถอนหมอพรทิพย์หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณหมอพรทิพย์เนี่ยก็ไปออกรายการโหนกระแสแล้วหมอพรทิพย์ก็เล่าให้พี่หนุ่มฟังนะครับถึงความรู้สึกหลังการโดนที่แม่ขอขอถอนเนาะแกก็ระบายแหละนะครับว่าว่าจริงๆแล้วนะครับเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นยังไงแล้วทำไมแกถึงก้าวเข้ามายุ่งในคดีนี้ก็เท่าที่ฟังก็คือหมอพรทิพย์แกก็ใจคราวนี้นะครับหมอเองเนี่ยนะครับในโซเชียลมีเดียของคุณหมอนี่น่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของหมอพรทิพย์นะครับแกโพสต์ว่าขอบคุณนักข่าวที่ทำให้เราทราบเบื้องหลังนี่คือการส่งสัญญาณล่วงหน้าผ่านทนายมาว่าจะต้อนหมอเข้ามุมดูจากคลิปนี้ภาษิตไทยใช้ได้พิมพ์เสนกับเกลือดูจากคลิปนี้คลิปที่หมอวันที่พูดถึงเนี่ยนะครับต้องจริงๆเป็นของนักข่าวช่องแปดมีคำพูดจากปากคุณแม่เนี่ยครับบางคำที่คุณหมอเขาพูดเนี่ยก็คือพิมพ์เสนกับเกลือเดี๋ยวให้ดูพร้อมกันได้ไหมครับขออนุญาตนะครับพี่หนุ่มกรรชัยครับขออนุญาตเอาคลิปจากโหนกระแสมานะครับโอเคแล้วขออนุญาตช่องแปดด้วยนะครับ
นักข่าวที่คุณหญิงหมอพูดถึงอยู่เนี่ยนะฮะก็คือคุณธัญญารัตน์ถาม้อยหรือคุณน้อง
ค่ะ ค่ะ
นักข่าวช่องแปดแกไปสัมภาษณ์คุณแม่คุณหญิงหมอเนี่ยไปเห็นคลิปนี้เข้าแล้วถึงบางอ้อทันที
ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอยากฟังไหมฮะคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ฟังลองดูเนี่ยขออนุญาตช่องแปดไปแล้วนะฮะฟังเสียงของคุณธัญรัตน์ถาม้อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ลองลองฟังดูนะครับว่าอ่ะมาฮะ
สาวออกไปอะค่ะ
ผลักทุกคนหมายความว่าไงฮะ
คือหมอพรทิพย์ก็ไม่ต้องแล้วพี่เต๊ะก็ไม่ต้องอะไรแบบเนี้ย
ก็เข้ามาเข้ามาด้วยกันไงเขาเป็นตัวแทนคุณหมอพรที่เพื่อเข้าไปสังเกตการณ์นะ เพราะคุณหมอก็ผ่าไม่ได้ ผ่าศพไม่ได้ได้สังเกตการณ์เหมือนกันแล้วเต้เนี่ยก็ได้แค่สังเกตการณ์เหมือนกัน
แล้วคุณแม่จะมองไหมคะว่าสังคมจะโจมตีว่าเราเป็นแม่เขามาช่วยคดีลูกทำไมถึงไม่อยากให้เขาช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ค่ะประเด็นประเด็นเนี้ยทนายเดชาได้พูดไปแล้วว่าประเด็นใหญ่ๆเลยคือไปก้าวก่ายหน้าที่การงานของตำรวจ อืมประเด็นใหญ่ๆเป็นเป็นเรื่องนี้
ซึ่งคุณแม่เห็นด้วยเหรอคะ
ไม่พอใจ
คุณแม่เห็นด้วยไหมคะ
คุณแม่ก็ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมเอ่อในแง่ไหนอ่ะก้าวก่าย ก็ผู้ใหญ่พูดมา
ได้ยินเหมือนกันไหม
สองหู
ผู้ใหญ่พูดมาโอเคอันนี้ผมได้จากข่าวจากจากทางโหนกระแสนะก็อันนี้ก็คือ
อืม
เราแกะเสียงที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ช่องแปดแล้วกันนะครับก็พิจารณาเองนะครับก็คือเราไม่เอ็นเอียงฝ่ายไหนแล้วกันนะครับก็คือมาดูว่าสิ่งที่คุณแม่พูดนะครับแกก็มีเหตุผลของแกนะครับว่าไม่อยากให้คุณหมอพรทิพย์ก้าวไกล
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับอยากให้ ทางด้านตำรวจเนี่ยทำงานเต็มที่น่าจะดีกว่าเนอะโอเคแล้วเป็นและอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือขอให้ไปดูฝั่งคุณหมอพรทิพย์ด้วยนะครับคุณหมอพรทิพย์ก็ชี้แจงนะครับในรายการโหนกระแสนะครับถึงความรู้สึกอีกด้านหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังความสองด้าน
ครับ ครับ อืม
อย่าเพิ่งตัดสินทุกๆอย่างนะครับอยากให้โฟกัสที่ความจริง
อืม
ความยุติธรรมเป็นหลักแล้วกันปอนไปข่าวช่องแปดแล้วสัมภาษณ์แม่ได้ไหมคือของพี่หนุ่มเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้มาแบบเต็มๆเปล่าใช่ปะอ่ะอันเนี้ยนะครับจากช่องแปดแบบเต็มๆเลยนะครับมาผมขอดูนี่คือนักข่าวช่องแปดนะสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อ
นี่เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งของคุณหมอพรทิพย์นะบอกว่าคำว่ามารเนี่ยฮะเอามาใช้ไม่รู้ว่ามารถึงหมายถึงใครฮะซึ่งคลิปนี้ฮะปรากฏว่าชาวเน็ตเนี่ยเอาไปแชร์ต่อๆกันกันเยอะเลยฮะ
แล้วก็คุณหญิงหมอก็แชร์คลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่เดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยไหมฮะคือมันมีประโยคไหน
นี่คือคลิปคลิปนี้คือโลกโซเชียลเขาแชร์กันเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเบื้องหลังก็คือมีคนอยู่คุณหมอเขาใช้คำที่โพสต์คือคำว่ามารนะถ้าไปดูในโพสต์นะมีมารเขาเลยเป็นอุปสรรคอยากรู้เหมือนกันว่าเกี่ยวข้องอะไรกัน
ใช่อ่า
ประโยคไหนไหมในคลิปนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณหญิงหมอเนี่ยถึงขนาดบอกว่าอ๋อมันอย่างนี้นี่เองเอาไปฟังพร้อมกันเลยฮะ
อยากค่ะว่าก้าวก่ายตำรวจเนี่ย คุณแม่ก็ต้องหลีกออกมา ให้เขาไปจัดการกันเอง ถูกไหม
ว่าทางโดนคุณหมอเข้ามาแทรกแซงนี้ตำรวจพูดเองหรือเปล่าคะคุณแม่
พูดเองกับคุณแม่
พูดเองกับคุณแม่
อืมคุณแม่ก็โดนมาชุดหนึ่งละ
คุณแม่เห็นด้วยไหมคะ
นะคะแล้วทำไมทางตำรวจไม่ไปคุยกับคุณหมอเองอะคะ
อืม เขาเป็นผู้ใหญ่กันแล้วว่าเขาก็ให้เด็กๆคุยกันเองเขาไม่คุยหรอกผู้ใหญ่ ระดับท่านผู้การอย่างเงี้ยนายพลทั้งหลายอะเขาไม่มานั่งคุยเองหรอกค่ะ เขาก็ให้เราคุย
คุณแม่เกรงใจ
คุณคุณคุณแม่ก็โดนโดนมาดอกหนึ่งเหมือนกัน โดนตำรวจมาดอกหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดน
พี่ๆตำรวจทำไมไม่คุยกับคุณหมอเองนะคุณแม่ก็พูดไปเมื่อกี้นี้ว่าท่านบอกว่าให้เด็กๆคุยกันเองเรื่องเล็กๆแบบนี้ก็คือน่าจะเคลียร์กันเองมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเขาให้เราคุยกันนี่คือสิ่งที่โลกโซเชียลเขาเป็นเป็นกระแสกันฝั่งคุณหมอนะครับแล้วก็ฝั่งคุณแม่ก็ผมอยากให้พิจารณาลึกๆนะเดี๋ยวใครอยากฟังนะครับฝ่ายคุณหมอพรทิพย์พูดเต็มๆให้ไปดูโหนกระแสนะครับให้ไปดูโหนกระแสนะโอเคก็คือมีชี้แจงนะครับแล้วก็ฟังฝั่งหมอพรทิพย์ด้วยนะครับส่วนนี้ก็เป็นฝั่งคุณแม่เข้าใจเหตุผลของคุณแม่นะครับว่าคุณแม่ก็อยากให้ทางที่ผู้รับผิดชอบคดีเนี่ยก็คือทำงานแบบตรงเลย direct เลยไม่มีการแทรกแซงเอาเป็นว่าเราจะรอแล้วกันนะครับเห็นว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะครับจะเป็นวันที่ทางผู้รับผิดชอบคดีเนี่ยจะออกมาแจกแจงชี้แจงหลักฐานทั้งหมดนะครับแล้วความเป็นจริงทั้งหมดที่เขาสืบสวนได้นะครับก็จะออกมาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นพร้อมกันพวกผมผมเองปอนนะครับแล้วก็พี่น้องคนดูทุกคนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับจะติดตามเรื่องนี้ไปด้วยกันหวังว่าความจริงนะครับช่วยทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโมนะครับสวัสดีครับ